สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูต้อมจะมาสอนเด็กๆ เรื่องแปลความหมายในวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปฟังนิทานกันก่อน แต่นิทานครูต้อมเนี่ยจะเป็นนิทานเล่าไปพับไปเด็กๆคะเด็กๆอยากพับตามครูต้อมไหมคะ เด็กๆไปเตรียมกระดาษมา เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวครูต้อมรอเด็กๆได้กระดาษกันแล้วใช่ไหมคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ณ พนาแห่งหนึ่ง มีภูผาลูกหนึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของเถาะสองตัวนะคะ เถาะตัวหนึ่งอาศัยอยู่ทางด้านซ้าย เถาะตัวที่สองอาศัยอยู่ทางด้านขวา วันหนึ่งเถาะตัวที่หนึ่งอยากขึ้นไปสำรวจบนภูเขาภูผา ก็เดินขึ้นไปนะคะ เถาะตัวที่สองก็เดินตามขึ้นไปเหมือนกัน และทั้งสองก็พบกันเป็นเพื่อนกันนะคะ เอ๊ะ ข้างบนกว้างดีเนาะ เรามาปลูกผักกันดีไหม ดีดีดี แต่วันนี้มันเย็นแล้ว เรากลับลงไปกันก่อนดีกว่าเนาะ เถาะตัวที่หนึ่งก็กลับลงมาข้างล่าง เถาะตัวที่สองก็กลับลงมาเช่นกัน เช้าวันรุ่งขึ้น เถาะทั้งสองก็ขึ้นไปเพื่อไปทำแปลงผักและปลูกผักบนภูผา เมื่อเสร็จแล้วก็ลงมาเหนื่อยมากเลย นอนพักผ่อนกัน แต่คืนนี้ฝนตกหนักมาก มีพายุลมแรง ทำให้น้ำท่วมบ้านของเถาะตัวที่หนึ่ง เถาะตัวที่หนึ่งจึงต้องขึ้นไปบนภูผา เถาะตัวที่สองน้ำก็ท่วมเหมือนกัน ก็เลยขึ้นไปบนภูผาเหมือนกัน เมื่อทั้งสองขึ้นไปแล้วก็เลยคิดว่าต้องปลูกบ้านแล้วแหละ เถาะตัวที่หนึ่งก็เริ่มทำการปลูกบ้าน โดยมีเถาะตัวที่สองช่วยปลูกนะคะ เด็กๆพับลงไปอย่างนี้ นี่นะคะ อ่ะ ค่อยๆพับนะคะ เถาะตัวที่สองก็ปลูกบ้านเช่นกัน เมื่อทั้งสองปลูกบ้านเสร็จแล้ว บ้านของเถาะสองตัวนี้เป็นรูปอะไรคะ อ่า เป็นรูปหฤทัยนะคะ เด็กๆคะ หลังจากฟังนิทานจบแล้วสนุกไหมคะ นิทานเรื่องนี้เป็นคำศัพท์เฉพาะ เดี๋ยวเราจะไปแปลกันตอนท้ายบทเรียนนะคะ เด็กๆคะ เราจะมาเรียนรู้ความหมายของการแปลความหมายก่อนนะคะ การแปลความหมายหมายถึงการแปลจากคำศัพท์เฉพาะ ให้เป็นคำธรรมดา การแปลจากคำศัพท์เฉพาะให้เป็นคำธรรมดานะคะ เดี๋ยวครูต้อมยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างเช่นคำว่าบิดา เด็กๆพูดตามครูต้อมนะคะ บิดา บิดาแปลว่าอะไรคะ แปลว่าพ่อ เก่งมากค่ะ พูดตามเลยค่ะ บิดา แปลว่าพ่อ นะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะ มารดา มารดาแปลว่าอะไรคะ มารดาแปลว่าแม่ มารดาแปลว่าแม่ อ่า หลังจากที่เราเรียนรู้ความหมายแล้วนะคะ คราวนี้เราไปลับสมองกัน ครูต้อมจะลับสมองเด็กๆสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง อาโป อาโปหมายถึงอะไรคะ อาโปหมายถึงน้ำ เด็กๆพูดตามเลยค่ะ อาโป หมายถึงน้ำ อ้าวคำต่อไปนะคะ เอกา เด็กๆพูดตามค่ะ เอกา เอกาหมายถึงอะไรคะ เอกาหมายถึงหนึ่ง พูดตามเลยค่ะ เอกาหมายถึงหนึ่ง ต่อไปนะคะ มะแม มะแม เอ๊ะ มะแมเป็นปีเกิดของใครนะ แปลว่าอะไรคะ มะแมแปลว่าแพะ มะแมแปลว่าแพะ อ่า หลังจากที่เราลับสมองกันไปแล้วสามข้อนะคะ ตามที่เราตกลงกัน เราจะไปเฉลยคำศัพท์เฉพาะในนิทาน ให้มาเป็นคำธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามาทำตามสัญญากันว่าเราจะมาเฉลยคำศัพท์เฉพาะในนิทานใช่ไหมคะ อ่าเริ่มกันเลย ครูต้อมบอกว่าที่พนาผืนหนึ่ง คำว่าพนา พนาแปลว่าอะไรคะ พนาแปลว่าป่า เด็กๆพูดตามเลยนะคะ พนาแปลว่าป่า พนาผืนหนึ่งมีภูผาลูกหนึ่ง ภูผาคืออะไรคะ ภูผาคืออะไรคะ ภูผาคือภูเขาภูผาแปลว่าภูเขานะคะ ที่เชิงเขามีอะไรอาศัยอยู่คะ มีเถาะ เถาะแปลว่า กระต่าย เถาะแปลว่า กระต่าย เด็กๆต้องพูดตามคุณครูนะคะ เสร็จแล้วกระต่ายสองตัวเนี่ย ขึ้นไปปลูกบ้าน บ้านของกระต่ายสองตัว เป็นรูปอะไรนะครูต้อมบอกเป็นรูปหฤทัยใช่ไหมคะ หฤทัยแปลว่าอะไรคะ หัวใจ หฤทัยแปลว่าหัวใจ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า หะเอ่อเถาะสองตัว หฤทัยเดียวกัน เถาะสองตัวหฤทัยเดียวกัน เด็กๆคะอันนี้ครูต้อมไม่แปล ครูต้อมจะให้เด็กๆแปลแล้วนำคำตอบมาส่งกับคุณครูของเด็กๆนะคะเพราะครูต้อมบอกแล้วว่าเถาะหมายถึงอะไรหฤทัยหมายถึงอะไรนะคะเด็กๆคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างแล้วเรามาพบกันนะคะบ๊ายบาย